สวัสดี ตรงไหนโซนไหนฝน
เอาเต็มห้องนั่งรอก็ได้ครับ
ปะ เข้าไปนั่งกันแล้วใช่ปะ
นั่งแล้วได้โต๊ะแล้ว
โอเค คนเยอะเนอะฝนเนอะ
เยอะค่ะ อันนี้เอาไปอุ่นแล้วรอบหนึ่งแล้ว
โอเค สั่งไว้แล้วใช่ปะ
ต้องเดินมาหยิบเองค่ะแล้วก็เขาจะอุ่นให้
อ๋อโอเค
นี่เลยค่ะ
โอ้คนเยอะมาก
หยิบตรงนี้แล้วก็
อ๋อต้องหยิบเองใช่ปะ
ใช่แล้วก็มาจ่ายตังค์
โอเคโอเค
ไปต้องสั่งข้างหน้า
ก็คือหยิบไปแล้วใช่ปะ
หยิบไปแล้วรอบหนึ่ง
หยิบอะไรไปแล้วบ้างอ่ะ
หลายอย่างที่ก็หยิบ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูก่อนเนาะไปดูโต๊ะก่อน บ๊ายบาย ถาดอยู่ไหนนะ ก็ต้องหยิบถาดก่อนลูก ปินหยิบถาดมา หยิบมาลูกอ่ะหยิบมา อ่ะหยิบแล้วก็เลือกจอยต้องหยิบถาดแล้วก็เลือกจะกินอะไรเลือก
เอามือหยิบเหรอ
ใช่ใช้มือหยิบ เอาอะไรบ้างลูกเนี่ยมีเยอะแยะ เอากุ้งไหม มีไส้กรอกชีสด้วย ไส้กรอกชีส ซาลาเปาก็มี คอปเตอร์เอามาละให้แม่อันหนึ่งได้ปะ มาละยัดไส้ ปิ่นหยิบเลยนะลูก อ่ะ กินอะไร อันเดียวเหรอหนูไม่กินเหรอ
กินแล้วนะ
ขนมจีบเอาเปล่าลูก
ไหน
น่ะ ถือไม่เป็นไงคอปเตอร์ก้องแก๊งก้องแก๊งละ เราต้องซ้อนถาดละไม่พอ
วางตรงกลางได้ แต่พี่โต หนักอ่ะ
หนัก เนี่ยฮักเก่าอะคอปเตอร์
หยิบมา
ไหนอะ
อันไหนอันนี้
ไม่ใช่นู่นฮักเก่าอยู่นู่นลูก
อันนี้ก็ใช่
หยิบให้แม่อันนึง
ไม่เอาเลย
แม่เอาฮักเก่าข้างล่างอะ
อันนี้คือฮะเก๋ากุ้ง
อ๋อ
ฮะเก๋าไข่กุ้ง
ไม่นี่บอกว่าต้องกินกุ้งกินปู
เออ จ่ายตังค์ตรงนี้ใช่ปะ
เอาปลาท่องโกะด้วยใช่ไหมคะ
ปรากฏชื่อในสังขยาไหม
โต๊ะ53
กาแฟสั่งตรงนี้เลย
กาแฟเหรอ น้ำอะไรก็ต้องสั่งตรงนี้ใช่ปะ เราก็ต้องสั่งเลยสิใครจะเอาอะไรมั่ง
ไม่เอาอ่ะ
จอย มาจ่ายตังก่อน อาหารมันละลานตาดีเนาะจอยเนาะ
มีถาดเดียวใช่ไหม
มันจะนานตรงรอคิวนี่แหละ พี่มารอไหม
รอแป๊บเดียว
รอแป๊บเดียวใช่ปะ
ไม่ใช่ตรงปิดหรอ
ทำงานทำงาน <laughs> ทำงาน
เอาน้ำอะไรลูกน้ำเปล่าอยู่ข้างหลังด้วย
ถึงกับ
เอาชาร้อน
ขนลุกขนพองเลยทีเดียว <laughs>
สายฝน น้ำเปล่าอะไร
คอปเตอร์ชิมปลาท่องโกะให้มาม่าหน่อยสิลูก
เดี๋ยวจะกินชาร้อนเนี่ย
ว่าเอาสักขาหนึ่งก่อนลูกอ่ะ
อะไรชาร้อน
ขาหนึ่งก็คือ
ดึงฉีกออกมา แล้ว
แก้วอะไรอยู่ตรงนู้นหมดเลยเหรอ
ร้อนเหรอ นี่สังขยานี่ เป็นเช่นไร
โอ้น่าจะอร่อย
พี่ก้อยลองสิพี่ก้อย
จ้ะ
เพิ่งมาร้อนๆเลย
ไม่มีแล้วหมดแล้วเหรอแล้ว
เป็นไงลูกชายปลาท่องโก ดีไหม อร่อยไหมลูก
คุณแม่
ฝากให้พี่อันสั่งให้อ่ะ
รสชาติ ฮะ
ฝากให้พี่อันสั่งให้
อะไรปลาท่องโกใช่ป่ะ
เมื่อกี้นี่ไม่ได้สั่งอ่ะ
พี่ก้อยเขามีโจ๊กด้วยนะพี่
อืม
เนี่ย อร่อยจริงเนี่ย เนื้อเป็นแบบนี้
บางกอกการบินไทย
เนาะ
เครื่องเอามาบังทำไม
แล้วก็มีน้ำส้มแบบนี้
แกเรียก ชิมห่อหมกเครื่อง
ห่อหมกอ่ะ อันนี้มันเป็นพริกใช่ไหมแล้วมันจะตักยังไงล่ะมันตักไม่ขึ้นนะเนี่ย
แกเรียก
ให้อยู่ว่าให้พี่หน่อยพี่
เทเลยไหม
<laughs> ตักไม่ขึ้น
นี่
ช้อนมาติ๊กมาต๊อก
นี่
ขออนุญาตเก็บสิ่งเปล่าได้ไหม
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ด้วยค่ะ
เขากลัว
พอแล้วพี่
ช้อนหาย
ขอบคุณค่ะ
เอาไหมลูก
แล้วก็อันนี้ เป็นซีอิ๊วแบบหวานเนาะพี่ก้อยเนาะ
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
มันเหมือนน้ำมะเขือเทศอะแม่
ผสมกัน กินแบบผสมกัน
อ๋อ
ห่อหมกแก้เลี่ยน อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
แม่ สองอันนี้ผสมกันเป็นน้ำจิ้มสุกี้เลย
น้ำจิ้มสุกี้เหรอ
เผ็ดหน่อย
ดีไหมห่อหมกสด
แก้เลี่ยน
อย่าเรียก
กิน
กินจี้อร่อย
นะฮะ
จอยชิมห่อหมก ดูของพี่อานดิ
เนี่ย อ่า
ของพี่อานเนี่ยของพี่อานของจอยยังไม่มา
โอ้ยร้อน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 
<laughs>
หอยจี้ยังไม่หมดใช่ไหม
มีอะไรอีก ยัง
ยังมีอีกถาดนึง
อ่ะเดี๋ยวตั้งให้เขา
เห็นหน่อย
เห็นก่อน